ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต มาร่วม Fortuner Signature of Excellence Trip เขาว่าทางออฟโรดที่เราจะไป test เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดอยู่ ตื่นเต้นมากครับ ท้าทายมาก
เยี่ยมครับ
ทางค่อนข้างตื่นเต้น
โอ้โห
คิดในหัวมาตลอดว่าถ้าเราเอา Fortuner ไปเนี่ย limit ของมันได้แค่ไหน แต่พอมาวันนี้มันไปได้ไกลมากไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย สุดยอด